เรื่องของสถานการณ์การสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียกันบ้างนะครับยังเกินเดินต่อไปครับโดยรัสเซียเปิดเผยในวันศุกร์นะครับว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนหลายสิบลำของยูเครนตกอีกแล้วโดยเป็นคำกล่าวอ้างของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับบอกว่ายูเครนเนี่ยส่งโดรนเข้ามาในพื้นที่ไครเมียถึง
ครับ อืม
สี่สิบสอง ลำเลยนะครับคุณ
ครับ
รัฐพลแล้วก็กองกำลังป้องกันทางอากาศยิงตกไปแปดลำและระบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสกัดได้อีกสามสิบสามลำแต่ก็เหมือนที่สองวันสองวันที่เรารายงานต่อมานะครับว่าทางรัสเซียบอกว่าไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของสงครามที่ดำเนินมากว่า สิบแปด เดือนคือเรื่องของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งเรารายงานว่าเนเธอร์แลนด์กับเดนมาร์กประกาศมอบให้กับทางกรุงเคียฟแล้ว
ครับ
ล่าสุดทางนอร์เวย์เป็นประเทศที่สามที่ออกมาบอกว่าจะส่งมอบเอ่อเครื่องบินแบบเดียวกันนี้ให้กับยูเครนโดยประกาศในวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งตรงกับวันที่ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการณ์นะฮะบอกว่าจะเริ่มทำการฝึกอบรมนักบินของทางยูเครนให้ใช้แล้วก็ดูแลรักษาเอ่อเครื่องบินรุ่นนี้ในเร็วนี้โดยจะเป็นการฝึกที่ฐานทัพอากาศ Morris Air National Guard Base ที่เมืองทูซอนรัฐแอริโซนาซึ่งทางโฆษกเพนตากอนบอกว่าน่าจะได้เริ่มฝึกอบรมในเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าที่ต้องรอเพราะว่านักบินจะต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เสร็จก่อน
อืมครับ
คุณรัฐพล ซึ่งหลังจากเรื่องนี้จบไปมันก็เป็นเรื่องของการลงโทษทางเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐเพราะว่าทาง รัฐบาลของประธานาธิบดีไบเดนก็เดินหน้าสั่งลงโทษต่อบุคคลและองค์กรรวมกันละสิบเอ็ดคนหรือว่าแห่งนะฮะซึ่งข้อหาในคราวนี้คือเขาบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งตัวเด็กยูเครนออกนอกประเทศไปทำการอบรมปลูกฝังความเชื่อตามแบบรัสเซียหรือ
ครับ
เกือบๆว่าจะล้างสมองนะครับโดยแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ระบุแถลงการว่ามาตรการนี้เนี่ยมีเป้าหมาย ลงโทษคนที่มีบทบาทในการอันนี้โค้ดมานะครับบีบบังคับให้มีการเคลื่อนย้ายและส่งตัวเด็กๆชาวยูเครนออกนอกประเทศไปยังค่ายในรัสเซียและแคว้นไครเมียที่รัสเซียยึดครองอยู่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการปลูกฝังแนวคิดใหม่ๆแล้วก็เป็นการลงโทษผู้สั่งให้มีการใช้หลักสูตรปลูกฝังแนวคิดแบบรัสเซียในเขตปกครองต่างๆของยูเครนด้วยในเรื่องนี้นะครับลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติมีการแถลงต่อหน้าที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น บอกว่าสหรัฐจะไม่ยอมนิ่งดูดายขณะที่รัสเซียเดินหน้าก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับยูเครนอ้างว่าตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกตนเมื่อต้นปีที่แล้วมีเด็กกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนที่ถูกส่งตัวไปยังรัสเซียแล้วนะครับคุณรัฐพล
อืมครับ อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป็นข่าวฮอตข่าวใหญ่ของสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่
เกี่ยวกับการเสียชีวิตนะของพริโกซินนะเป็นผู้นำกลุ่มแวกเนอร์ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มทหารรับจ้าง
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีปฏิกิริยาตอบโต้มากขึ้นเรื่อยๆนะจากรัสเซีย เพราะว่าทางโลกตะวันตกเนี่ยเริ่มพูดถึงนะบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ทำให้เยฟเกนี
ครับ
พริโกซินเสียชีวิตนะพร้อมกับคนที่เดินทางไปบนเครื่องบินลำนั้นทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิต
ครับ อืม
ทางตะวันตกเนี่ยชี้ว่าอาจจะถูกสั่งสังหารโดยประธานาธิบดีปูติน
อืม ครับ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดมิทรี เพสคอฟนะครับบอกว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพนะครับ
อืม
ในการพูดถึงทฤษฎีดังกล่าวนะอย่างไรก็ตามทางรัฐบาลรัสเซียเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะว่าพริโกซินเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอนบอกว่าต้องรอกระบวนการตรวจสอบให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทางองค์กรการบินรัสเซียบอกก่อนหน้านี้นะในสัปดาห์เดียวกันว่าพริโกซินเนี่ยอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวที่ตกลงในวันพุธ
ครับ อืม
กลางคืนทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงมอสโกนะโดยผู้ที่บนเครื่องทุกรายเสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว
ครับ
ในวันพฤหัสบดีนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งถือเป็นการพูดถึงพริโกซินสองเดือนหลังจากที่หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์นี้พยายามลุกฮือขึ้นโค่นอำนาจฝ่ายทหารแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
อืม ครับ
นักการเมืองโลกตะวันตกแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญตามสื่อต่างๆที่เขาเรียก commentator นั่นแหละนะครับ
ครับ
กล่าวโดยไม่มีหลักฐานยืนยันว่าปูตินนั้นสั่งสังหารพริโกซิน
อืม
เพื่อเป็นการลงโทษการคิดล้มล้างรัฐบาลเหตุการณ์นั้นนะ
ครับ
คุณนพรัตน์จำได้ไหมที่มีรถถังเนี่ยวิ่งเข้าไปที่มอสโก
ได้ ครับ อืม
เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ
ครับ
ก็คือเกือบสองเดือนเต็มๆนะ
ครับ
เหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งท้าทายอำนาจของปูตินครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
เพสคอฟกล่าวว่ามีการคาดเดากันไปมากเรื่องเครื่องบินตกและแน่นอนว่าในโลกตะวันตกการคาดเดาแบบนี้เนี่ยถูกเสนอจากมุมมองที่เราเราก็ทราบกันดีนะ
ครับ
เขาบอกต่อด้วยว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ
อืม
สิ่งที่ต้องน่าจับตามองจากนี้คืออะไรคุณนพรัตน์
ครับ
รอยเตอร์บอกว่าต้องดูนะว่าปูตินเนี่ยจะเข้าร่วมพิธีศพของพริโกซินหรือไม่นะครับ
อืม
แต่ว่าทางโฆษกรัฐบาลเครมลินเพสคอฟเนี่ยบอกว่ายังตอบเรื่องนี้ไม่ได้นะครับจนกว่าที่จะมีกำหนดการการจัดงานศพของพริโกซินจริงๆเสียก่อนครับ
ครับ อืม อืม ก็ต้องรอการพิสูจน์ว่าผู้เสียชีวิตคือใครบ้างทั้งหมด แล้วก็ยืนยันมีงานนะครับ
ครับ
ก็เราจะมาติดตามกันต่อไปนะครับ